สวัสดีครับ สวัสดีครับเขายังอยู่ไสนี่
เฮ็ดได้ดีไหม
ฮะ มากโอ
มา
้
พิมพ์
แซ่บบ่
โอ้กำจากมือละนี่
เขายังมาเที่ยว โคกหนองนาห้าสิบสองไร่บ่ หืม พาพ่อเฒ่าแม่เฒ่ามาเล่น อยู่สวนแม่เพชร มาเอาต้นกล้วยพอดีเอาต้นกล้วยไปให้หมูเขาเจ้าตัดต้นกล้วยออกเอามากมัน ก็เลย มาเอาต้นกล้วยไปให้หมูนี่เด้ มันเป็นมากแก่แล้วก็ตัดออกแล้วก็ต้นน้อยมัน บ่ให้มันขึ้นกอหลายก็ตัดออก โคกหนองนาห้าสิบสองไร่ มีเบิดทุกแนวพี่น้อง ปลูกทุกอย่าง ทางพุ้นสิเป็นสระ โซนทางพุ้นเป็นสระกับทางนี้ ทางนี้เป็นต้นมะขาม ต้นมะขามต้นทุเรียนต้นมะกล้วย น้ำสปริงเกอร์ ปล่อยไว้เลยเพราะว่าใส่น้ำ โซลาร์เซลล์คนนี้ โซลาร์เซลล์ทางพูนยามหันก็ปล่อยน้ำออกมา ต่อต้นกล้วย บ่ต้องหดยากต่อท่อไว้แล้วเจ้าของสวน
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พากันมาเลาะ
ลงโซเชียลซะหน่อย
<laughs> ว่า เดี๋ยวพาพี่น้องยางเลาะเบิ่งมะขามพร้อม
เจ็บไหมมะขามอ่ะ
มีมะขามพร้อมเด้อพี่น้องมีมะขามส่งเสียต้น มีมะขามส่งพร้อมนะ
มีครับ
มีมะขามมีมะกล้วย
เก็บได้เลยครับ
<laughs> เก็บได้ได้เลยครับสิเก็บออเดอร์นี้
เก็บได้เลยครับ
มีมะกล้วยส่งพร้อมแล้วก็มีมะขามส่งพร้อมห้ามไปเอาไปดอง เอาไปดองไปเชื่อมนี่พี่น้อง
แล้วพ่อขับรถขึ้นมาใช่ไหม
พ่อขึ้นมากับแม่
เที่ยวกี่วัน
อืมมากมันพูดนะ
ไปมันเหี่ยวมาแล้วอ่ะต้นกล้วยอ่ะ
ทั้งเทิงพุ่น
ตัดสอง ตัดเมื่อวานคือ
บางต้นก็ดกบางต้นก็บ่ค่อยดกปานใดเพราะว่ามัน หาแต่เปลี่ยนแม่พี่น้องหาแต่ขึ้น หาแต่ได้เก็บสองปีแรกสามปีนี้ล่ะ กำลังดอกก็มี หาแต่ออกดอก อืมไปกินส้มแซ่บเลยว้าย งูตัวนี้ นอนอยู่นี่ นี่แม่พี่น้อง เห็นว่านี่หางมันนี่ โอ้นะ งูพร้อม มุนเข้าไปทั่วที่บ่ได้ได้งูกอดคอได้นี่ สงสัยเข้าเจ้ามาเก็บแล้ว มะขามเปรี้ยวอยากมะขามใหญ่ หน่วยใหญ่อีหลีเด้พี่น้อง นี่ ถือว่าบ่งามปานใดอันนี้ เอาไปกินส้มเดี๋ยวน้องปิ่นสิเก็บไปกินส้มอยู่ ต้นทุเรียนทางหน้าผลงามค่ะ เขียวเลย มาพาพ่อเฒ่ามาย่างส้ม เอาที
นี่
เอาที่เห็นตัวยังหรอ
นี่มาลางงูอ่ะ
ฮะ มาลาเห็นตัวยังว่าป้ากับลุงดู ตัวยังหรอ
นี่นางงูอ่ะ นี่
มาลาเห็นงูบ่ โอ้มีงูหลายแท้เนาะ
ตัวตัวนี้
ตรงนี้เป็นสระ กำลังสูบน้ำขึ้นใส่อันน่ะ ต้นไม้ เอาน้ำจากสระขึ้นไปหด ตอนนี้น้ำลดลงหลายแล้ว ร่มรื่นขนาดเลยเพราะว่า มันต้นไม้ใหญ่เบิดแล้วพุ่นนะ ต้นไม้ใหญ่เบิด ก็เลยร่มรื่นจักหน่อย
โอ้
ขาใหญ่
งูแข้งป่าน่ะ
อุอุเด้อมามาตักแดดมา มาหาเท้าแล้วยันงูเร็ว
มาไปเลย
งูงู
งูได้
มามา
งูมันงู หลานติดเกือบอ่ะ
เจอบ่ใส่อีกแล้ว
เกือบพอเลย
โอ้บ่น่ะโอ้บ่เท้าน่ะ
มันติว่าเกือบอ่ะ
ใส่เจือบางลายใส่ เกิบบ่ได้เอามานำบ่ โอ้ยคือบูดแท้บัดนี้ กินบ่มาน่ะ กินมากัดให้ป้ากับลุงเบิ่งกันน่ะ
ขาม ขามส้ม
อือ
จุ่ม
กัดให้ป้ากับลุงเบิ่งด้วย ว้าย <laughs> ส้มบ่
จุ่มจุ่ม
เห็นอะไรส้มนะ
จุ่มจุ่มนี่ นี่
ฮะ เห็นอะไรส้ม ว้ายส้มดี ให้ป้ากับลุงกินนะ ให้กินบ่
ฮะ
ฮะขี้ทีนะ ผู้ใดขี้ที
ในบูมาละ
นะบ่เฮ็ด ในตู้บูมาอีกแล้วเด่น
ในบูมาถึงหัว
ตู้บูมาอีกแล้วเด่นเห็นบ่
นี่
ใช้เอเด้
เอ้
เอลไปใช้เอล เอิ้นไหมเอิ้นดังๆ
เห็น เห็น
เอิ้นไหม เอล
เนี่ย
เอล
บัวบัว
หือ โอ้สอนต้นกล้วยผุนนางงามคัก มะกล้วยนี่เครือใดเครือนั่น ได้น้ำได้ปุ๋ย ใช้เกาะกัดให้ป้ากับลุงเบิ่งกันน่ะ โอ้มะขามครับป้ากับลุง ว้ายชมอ่ะ ทำไมเป็นกินนะ อืม
อืม
ว้าย ส้ม เฮ็ดอะไรส้ม เฮ็ดได้แม่มากันนะส้มโอ้
โอ้ย
โอ้โอ้ย
ยืนนะแม่ยืนนะโอ้
เป็นอย่างก่อนเมื่อกี้นี่ เป็นอย่างก่อน ล้ม พอไหม ว้าย ล้มมาอืมแม่เป้ามา แม่เป้ามาจุ๊บจุ๊บจุ๊บกัน งูใส่งูสีปลากระลุงมาไหม งู อันใหญ่ขี้เดือ ต้นกล้วยเฮาโคนมา จากสวนยาเพชรเอามาไว้ให้หมูให้ปลา ตัวใดมันต้นเหี่ยวก็ให้ปลา ข้าเจ้าตัดเอามากมันแล้ว ต้นเหี่ยวมันต้นเหี่ยวจะเสียวก็ให้ ปลา โยนลงสาเลย เดี๋ยวมันเน่ามันก็เปื่อย คลอง พวกน้องนา ต้นมะพร้าวก็เริ่มใหญ่เราจากสิเป็นมากบ่โห ออกมากกี่ดอกต้นมะพร้าวเขาให้ใครใหญ่ได้กิน ขันใหญ่อยู่ถึงมัน พวกน้องนานี่เด้ สระน้ำเฮากะ น้ำก็เริ่มลดลงแห้งลงอยู่ ขันใหญ่ ขันใหญ่ขันใหญ่ ตัดเตอ ยังยังหัน ที ยังยัง ฮะ รถไฟปั๊บไปเที่ยวในฟาร์ม ร้องอะไร อ่ะรถไฟป๊อปไปเที่ยวในฟาร์ม E I L E I O บ่ อู้ เห็นอะไรรถไฟป๊อป หื เล่นผู้เดียวงอบๆจังสิละเอ้ยเอาไปโรงเรียนบ่มีหมู่เพิ่น หมู่ ใส่หมู่ เอาบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดเฮ็ดหยังจังซั่น บ่เฮ็ดเฮ็ดหยังจังซั่น ฮะ เฮ็ดอิหยังจังซั่น เพราะ นี้
No, no,
เน้อนะ
no, no.
มันบ่ถึก อันนี้มันต้องเอากล้วยมาใส่ เอาตัวหันมาใส่อะไรเอาตัวนั้นมาแม่พาเฮ็ดเอามาเทใส่พี่แม่ปูซาดดีๆเล่นดีๆแม่ นี่เอาที่ต้องเอามาพี่ ไปใส่ป่ะนี่ อันนี้ตัวนี้ตัวใดนี่ นี่ ตัวใดเอาใส่ให้แม่เบิ่งดู เอาใส่เบิ่งดูทึกบ่ มันบ่ทึกพี่พี่พี่มันตัวนี้ นี่ ทึกบ่ ทึกบ่มาเด้อมาเด้อมาเด้อนั่งลงนั่งลง เออยานนะ ยานยานบ่พอถอยรถยาน วันนี้ถอยรถยาน บายบายเอิ้นพอกัน เอิ้นพอกัน เอิ้นพอเอิ้นพอ โนโน วาย กี่เดือนนี่น่ะ ตัวนี้อยู่ใส่นี่ตัวนี้เอามาใส่แม่โมะเด้ เอาโมะมาใส่พร้อม ใส่ตัวโมะนะ นี่นี่ตัวไหนนี่ ตัวไหนใส่ ใส่เบิ่งดู เอาที่จะเยียบแม่ที่ออกกันเอาเท้าออกเอาเท้าออกนี่นี่มันตัวนี้นี่ ตัวยังนี่นะ จักรแตน บอกกันจักรแตน อืมใส่ว่าได้ เด้ เด้ อืม เล่นกับเท้าเด้อ เล่นกับเท้าทาเด้อไปซื้ออันนี้ให้พอกันเด้อ อืมครับมันตลก ครับ อย่าดื้อเด้อ ผู้ใดดื้อน่ะ
นี่บ่
เฮ้ยผู้ใดดื้อน่ะ
ใส่นี่บ่ ใส่นี่บ่
นี่
ใส่ใส่
ตัวยังมด
No, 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 no.
มด
ใส่ใส่นี่บ่ นี่บ่
เมนวะใส่คือวะ เมนทาเด้อ
นี่ดิ
ขาใหญ่อยู่กับแม่เฒ่าเดี๋ยวน้องปิ้นสิพาพี่น้องย่างไป คอกหมู ย่างลงไปเบิ่งคอกหมูทางใต้ คอกหมูเฮาเลี้ยงไว้ทางใต้เลี้ยงเอาขี้มันใส่ต้นไม้ คอกน้องนาคอกน้องนาน้อยเฮา นี่เด้ ต้นไม้เริ่มใหญ่เบิดแล้ว เริ่ม ลมลื่นขึ้นมาแน่จะน้อยแล้วไห้นา แห้งแล้วพี่น้อง เอาผักกาดมาว่านใส่คือสีงาม ไห้นาเฮา ไปเดี๋ยวน้องปิ้นย่างพาลงเบิ่งหมู ต้นกล้วยที่เฮาเอามาเฮาก็สิตัดให้หมูบัดนี้ อุดอุดอุด นี่ บังเสา บังเสามาหั่น อันนี้ มีเงินมีทอง มันบ่ได้จ้อยเด้พี่น้องมันเป็นตัวยาวนี่ เอาเบิ่งทางข้าง เบิ่งทางข้างนี่ตัวบางไง มันเป็นตัวยาวมันละเบิ่งคือจังมันจ้อยจริงมันบ่ได้จ้อย เกลือให้อาหารมัน เช้ากับตอนแลง ตอนตอนเช้ากับตอนแลงสองเถื่อ ทางคนหมูน้อยคอคน แต่ตัดต้นกล้วยให้มันกันสับต้นกล้วยให้มันกัน กล้วยให้ออกมาแต่ส่วนยาพิษ ก็สิตัดให้หมูป่ะนี่ เกลือห้ำพร้อม ให้ห้ำกับต้นกล้วยสับผสมกัน โอ้มักซิดา น้องปิ้นเก็บกินหลายหน่วยล่ะ มายำใดเก็บกินยำนั้น เป็ดปล่อยออกเล่นน้ำบ่ ฮะ ปล่อยเบิ่งดูออกบ่อ่ะ เอาไปเล่นน้ำเลยไปลอยอยู่คลองเลย บ่ค่อยได้ปล่อยมันเพราะว่าย่านหมาย่านหมากัดมันละกะ มันมาขึ้นไปขี้อยู่ทางเทิงพร้อม อ่ะ ไปไปเล่นน้ำเลย กินทั้งใบกินทั้งต้น ตอนแรงก็สิลงมาเกลือมันอีกเอาห้ำให้มัน ซับต้นกล้วยใส่พร้อม นี่ขี้หมูเอาไว้ใส่ต้นใหม่ เป็ดเฮาปล่อยแล้ว ปล่อยไปเล่นเลย ไปไปลอยน้ำเลยไป ก็สิหากินหญ้ากินอย่างน้ำมูนี่ล่ะ ไปลงไปลอยน้ำ ไป ลงไปลอยน้ำเลย หากินขี้กระเดือนลอยน้ำไป เป็ดสามตัว สิเข้าคอกบ่พันนี้ เดี๋ยวมันก็ย่างลงไปเองมัน เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเบิ่งป้า ใบเตยหอมพี่น้องงามคัก พูดนะ เดี๋ยวสิเด็ดเอาไปใส่อันรสใหญ่พร้อม จังหอม งามคักมีแต่ใบใหญ่ๆไม่ยอดงามๆใบเตย พาพี่น้องย่างไปเบิ่งต้นไม้ ยามนี้ก็สิ แห้งแล้งจักน้อยพี่น้องย่างไปทางใดกะ สะไอ้ให้นา แห้งเบิดแล้วสระเฮาก็มีน้ำลดอยู่ น้ำในคลองอันนี้ก็สิลดอยู่ น้ำบ่ค่อยไหลคือยามฝนหน้าฝนนี่น้ำเต็มเลย ต้นไม้อยู่นำคันนาคันแทนานี้ ตายเบิดเลย น้ำท่วมเมื่อกี้นี่ โอ้ไหนาทางนี้คือแปลนดีแต่ เกี่ยวเข้าแล้วละทางบน ทางใต้ก็เกี่ยวแล้วแล้วโอ้ต้นไม้แห้ง คือเป็นอันนี้ หรือยามนี้บ่มันแห้งจังสิบ่ ต้นเงาะเอาคือแห้งแถวน่ะขนาดหดน้ำอยู่ได้นี่ เอาคือแห้งตายพร้อม มันสิตายบ่ พุ่นนะมากอกน้ำกันเหลือแต่มาก มันเป็นยามนี้นะมันก็เลย ใบไม้ร่น ร่นแล้วมันก็สิแตกยอดใหม่ สลิงปิงยังพันเป็นมากเลยสลิงปิงนี่ ไว้กินส้ม ต้นไม้เขียวหมดแล้วทางนี้ จะในต้นมะม่วงใหญ่ต้นมักลิ้นจี้ใหญ่ก็สิเป็นอุโมงค์ ต้นไม้เลยทางนี้ อนาคต อนาคตวันวางแผนไว้คิดไว้พี่น้อง น้องปิ้นว่าสิเฮ็ดอัน เป็นตูบน้อย เป็นซุ้มเป็นซุ้มน้อยวางใส่นี่ละอ้อมคูสระ ขายปิ้งไก่ทาปลาแดก <laughs> อนาคตได้นี่ อนาคตขาใหญ่ ขาใหญ่ใหญ่พุ่นละขาใหญ่หูความหูอยู่พุ่นละ ก็สิเฮ็ดซุ้มน้อย เฮ็ดซุ้มน้อยทิมทิมไว้เทื่อละ สองซุ้มสามซุ้ม ก็สิเปิดเป็นร้าน เปิดเป็นร้านขายปิ้งไก่ทาปลาแดกแล้วก็ขาย เสฉวน เมนูหลักของเรา ที่อยู่โคกหนองนาก็สิมีปิ้งไก่ทาปลาแดกพี่น้อง มาอุดหนุนได้เด้อพี่น้องอนาคต <laughs> อนาคตพุ่นละเก็บเงินเก็บทองได้พุ่นละ ก็สิคอยเฮ็ดไป ทีละอันทีละอย่างถ้าขาใหญ่ใหญ่อย่างน้อยก่อน ขาใหญ่อยู่นำไม่เท่าตอนนี้ ไปเดี๋ยวเราย่างขึ้นไปทางเทิงมานี่ อันนี้เป็น ทางข้างสระ ข้างสระน้ำมาเป็นทายางเลาะทางใต้พุ่นละ โซนทางนี้ที่เป็นเฮือนพี่เด้ไป เดี๋ยวเราย่างขึ้นไปหาขาใหญ่ก่อนมานี่ โอ้คือรอแท้ ตัวอหย่างนี้นะ
เอา
เสาโอ้ตัวไดโนเสาร์เสาบ่นี่บ่ ได้ เว้ากันได้
ลาดิ
โน เสา
เอา
เก่งมาก
แม่แม่
แม่เออกิบแม่ อ่ะฝากช่องก่อน อย่า
ลา
ลืม
จู
กด
ต
ติด
อี
ตาม
ตา
แม่
แม่
ปิ่น
นี่
ด้วย
เออ
เว้าดีๆเว้าดีๆด้วย
นะ
นะ หน้าก่อน โนโนนะครับ นะครับก่อน โอ้ทมน้ำลายพร้อมบัดนี้ ทมน้ำลายทิมพร้อมบัดนี้ อ่ะบ๊ายบายก่อน
บาย
สวัสดีครับ โอ้โอ้โอ้ล้มจะละไงลังจะละเฮ็ดบ่แพ้ได้ผู้ใหญ่บัดนี้ สวัสดีครับก่อนไหมเฮ็ดมือหน่อยสวัสดีครับป้ากับลุงก่อน สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย